สวัสดีค่ะ กลับมาเจาะลึกข้อมูลชุดล่าสุดที่เราได้มากันนะคะ วันนี้เป็นวันที่ภาพมันน่าสนใจมากจริง ๆ คือถ้าเราดูแค่ผิวเผินนะคะ ตลาดหุ้นสหรัฐนี่ดูสดใสมากเลย ดัชนี S and P ห้าร้อย ปรับตัวขึ้น หก ใน เจ็ด วันทำการล่าสุด แต่พอเราได้ลองส่องเข้าไปในรายละเอียดแล้วเนี่ยเอ่อกลับเจอรอยร้าวซ่อนอยู่เต็มไปหมดเลยค่ะ เหมือนรถที่ข้างนอกดูสวยมาก วิ่งเร็ว แต่พอเปิดฝากระโปรงดูอ้าวเครื่องทำงานอยู่แค่สูบเดียว มันก็น่ากังวลเหมือนกันนะคะ
เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดมากเลยครับ เพราะสถานการณ์ตอนนี้มันเป็นแบบนั้นจริง ๆ ภารกิจของเราวันนี้ก็คือการมาปะติดปะต่อเรื่องราวพวกนี้แหละครับ ทั้งภาพลวงตาในตลาดหุ้น สงคราม เอ ไอ ที่กำลังแบบว่าเผาเงินกันอย่างดุเดือด และที่สำคัญที่สุดเลยนะ คือแรงกดดันทางการเมืองที่กำลังจะเข้ามาเปลี่ยนกติกาของต้นทุนทางการเงินของทั้งโลกเลย เพื่อจะหาคำตอบว่าเบื้องหลังตัวเลขเขียวๆเนี่ยอะไรคือความจริงที่ซ่อนอยู่กันแน่
ประเด็นเรื่องต้นทุนทางการเงินนี่น่าจะเป็นหัวใจของทุกอย่างเลยนะคะ งั้นเรามาเริ่มแกะกันที่ภาพใหญ่ก่อนเลยค่ะ ตลาดหุ้นที่ว่าดูดีแต่ไส้ในกลวง ดัชนี S and P ห้าร้อย ยืนเหนือ หกพันแปดร้อยสามสิบ จุดได้ แต่ทำไมถึงบอกว่ามันเปราะบางล่ะคะ
เพราะว่ามันเกิดปรากฏการณ์ที่นักวิเคราะห์เขาเรียกกันว่า lack of market breadth นะครับ
ที่แปลว่าตลาดขาดการมีส่วนร่วมเหรอคะ
ใช่เลยครับ หรือถ้าพูดง่ายๆก็คือ ดัชนีที่มันปรับตัวขึ้นเนี่ย มันถูกลากขึ้นโดยหุ้นเทคโนโลยียักษ์ใหญ่แค่ไม่กี่ตัว หรือที่เราเรียกกันว่า Mega Caps นะครับ โดยมี Apple เป็นเหมือน The แบกตัวจริงเลยในรอบนี้ ในขณะที่หุ้นส่วนใหญ่ในตลาด อาจจะมากกว่า เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ กลับปรับตัวลดลง นี่คืออาการของตลาดที่ไม่แข็งแรงจริงครับ
อ๋อ แปลว่าเม็ดเงินส่วนใหญ่มันวิ่งไปกองอยู่ที่หุ้นแค่ไม่กี่ตัวเองสินะคะ ที่มองว่าปลอดภัยที่สุดหรือว่ามีเงินสดเยอะที่สุดแบบนี้หรือเปล่าคะ มันสะท้อนความไม่มั่นใจของนักลงทุนหรือเปล่า
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ มันคือการวิ่งเข้าหาที่หลบภัย หรือ flight to safety ภายในตลาดหุ้นกันเอง ซึ่งก็ทำให้นักวิเคราะห์ทางเทคนิคหลายคนออกมาเตือนเหมือนกัน อย่างมาร์คนิวตันจาก Fundstrat ก็บอกชัดเจนเลยว่าตลาดยังต้องการการกระจายตัวของแรงซื้อมากกว่านี้ ถึงจะยืนยันได้ว่าเป็นขาขึ้นจริง ๆ หรือเครกจอห์นสันจาก Piper Sandler ที่มองว่าตอนนี้ยังไม่มีสัญญาณทางเทคนิคให้เข้าซื้อที่ชัดเจนเลยด้วยซ้ำครับ
ในภาวะที่ตลาดเป็นแบบนี้ หุ้นรายตัวที่มีเรื่องราวของตัวเองก็คงจะโดดเด่นขึ้นมาเป็นพิเศษเลยสินะคะ
ชัดเจนมากครับ เราจะเห็นการเคลื่อนไหวที่เอ่อรุนแรงและก็สวนทางกันอย่างสิ้นเชิงเลย อย่างกรณีของ Tesla เนี่ยหุ้นร่วงหนักทันทีเลยนะครับ หลังจากที่ Michael Burry
อ๋อ คนจากเรื่อง The Big Short
ใช่ครับ คนนั้นเลย พอเขาออกมาเขียนบทวิเคราะห์ว่าหุ้น Tesla เนี่ยแพงเกินจริงอย่างน่าขัน แล้วเขาไม่ได้พูดแค่เรื่องราคานะครับ แต่ยังชี้ไปที่ความเสี่ยงเรื่องการลดสัดส่วนผู้ถือหุ้น หรือ dilution จากแพ็กเกจผลตอบแทนของ Elon Musk มันเหมือนกับการพิมพ์หุ้นใหม่มาจ่ายโบนัสนะครับ มันกระทบความเชื่อมั่นโดยตรงเลย
แต่ในทางตรงกันข้าม เราก็มีพระเอกขี่ม้าขาวอย่าง Boeing ที่หุ้นพุ่งสวนตลาดไปเลย สิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ แล้วเรื่องของ Boeing ก็ยิ่งตอกย้ำธีมของเราวันนี้ได้ดีมาก เหตุผลที่หุ้นขึ้นแรงขนาดนี้มาจากข่าวเดียวเลย คือบริษัทคาดการณ์ว่ากระแสเงินสดหรือ cash flow จะกลับมาเป็นบวกได้อีกครั้งในปี สองพันยี่สิบหก
อือหือ
เห็นไหมครับว่าสุดท้ายแล้วมันกลับมาที่เรื่องของเงิน และความสามารถในการสร้างเงินสดจริง ๆ นี่คือสิ่งที่นักลงทุนรอคอยมานานมาก และพอมีสัญญาณบวกออกมา ตลาดก็พร้อมให้รางวัลทันที
แล้วถ้าเรามองไปที่สินทรัพย์อีกประเภทที่ขึ้นชื่อเรื่องความผันผวนมากๆ อย่างสินทรัพย์ดิจิทัลล่ะคะ ภาพเป็นยังไงบ้าง
น่าสนใจไม่แพ้กันเลยครับ Bitcoin เพิ่งจะกลับมายืนเหนือระดับ เก้าหมื่น ดอลลาร์ได้อีกครั้ง แต่สิ่งที่น่าทึ่งคือการฟื้นตัวครั้งนี้มันเกิดขึ้นหลังจากที่ตลาดเพิ่งจะโดนล้างบางครั้งใหญ่
โดนล้างบางเลยเหรอคะ
ใช่ครับ เป็น bruising sell off ที่กวาดสถานะเก็งกำไรที่ใช้ leverage สูง ๆ ออกไปเกือบพันล้านดอลลาร์เลย การที่ราคาสามารถดีดกลับขึ้นมาได้เร็วขนาดเนี้ยมันบอกเราว่ามีแรงซื้อจากกลุ่มทุนที่รออยู่ข้างล่างนะแข็งแกร่ง แล้วก็มีอยู่จริง ไม่ใช่แค่การเก็งกำไรฉาบฉวย
เหมือนการสลัดนักเก็งกำไรระยะสั้นออกไป แล้วเหลือแต่ผู้เล่นที่มองภาพยาวจริง ๆ ใช่ไหมคะ ซึ่งผู้เล่นรายใหญ่อย่าง MicroStrategy ก็ดูจะเตรียมพร้อมสำหรับความผันผวนนี้ดีมากเลย กับการตั้งเงินสำรองใหม่ หนึ่งจุดสี่ พันล้านดอลลาร์
เป็นการบริหารจัดการต้นทุนทางการเงินที่ชาญฉลาดมากครับ การมีเงินสำรองก้อนนี้ทำให้พวกเขามีความยืดหยุ่น บริหารหนี้สิน จ่ายดอกเบี้ยได้ โดยไม่ต้องกังวลกับราคาบิตคอยน์ที่มันเหวี่ยงไปมาในระยะสั้นเลย มันแสดงให้เห็นถึงวุฒิภาวะของผู้เล่นสถาบันในตลาดนี้ที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ครับ
การพูดคุยเรื่องเงินทุนไหลเข้าออก ความแข็งแกร่งของบริษัท ต้นทุนทางการเงินทั้งหมดนี้ มันพาเราไปสู่จุดที่เป็นต้นกำเนิดของกติกาทางการเงินทั้งหมดเลยนะคะ นั่นก็คือธนาคารกลางสหรัฐ หรือเฟดซึ่งตอนนี้กำลังเจอพายุการเมืองลูกใหญ่ซัดเข้าอย่างจังเลย
ประเด็นนี้อาจจะเป็นตัวเปลี่ยนเกมของเศรษฐกิจโลกในอีก สองถึงสาม ปีข้างหน้าเลยครับ เพราะล่าสุด Donald Trump ออกมาประกาศไทม์ไลน์ชัดเจนแล้วว่า เขาจะเปิดตัวประธานเฟดคนใหม่ในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบหก
โห
และตัวเต็งตอนนี้ก็คือ Kevin Hassett ซึ่งทรัมป์ก็ชี้ไปที่เขากลางที่ประชุมเลยนะครับว่า ว่าที่ประธานเฟดอาจจะนั่งอยู่ตรงนี้
เรื่องนี้น่ากังวลมากเลยนะคะ เพราะมันคือการเปลี่ยนสถานะของธนาคารกลาง จากองค์กรอิสระที่ดูแลเสถียรภาพ ให้มาเป็นเครื่องมือทางการเมืองเต็มรูปแบบเลย เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจตามที่นักการเมืองต้องการ ความขัดแย้งระหว่างทรัมป์กับคุณ Jerome Powell คนปัจจุบันก็ชัดเจนมาก ทรัมป์วิจารณ์พาวเวลว่าเป็นวัวดื้อที่ลดดอกเบี้ยช้าเกินไป
ใช่ครับ ทรัมป์ต้องการคนที่มาฟันดอกเบี้ยลงแรงๆเลย เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ ซึ่งผลกระทบมันมหาศาลมากนะ ลองจินตนาการดูว่าถ้าต้นทุนการกู้ยืมเงินของโลก ถูกกดให้ต่ำลงอย่างรวดเร็วด้วยเหตุผลทางการเมือง ทิศทางเงินทุนทั่วโลกจะปั่นป่วนขนาดไหน มันจะกระทบทั้งค่าเงิน เงินเฟ้อ การตัดสินใจลงทุนของบริษัททั่วโลกเลยครับ
ที่น่าคิดไปกว่านั้นคือ มันไม่ใช่แค่การกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างเดียวหรือเปล่าคะ แต่การกดดอกเบี้ยให้ต่ำอาจจะเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดในการทำให้หนี้สาธารณะมหาศาลของสหรัฐนั้น ถูกลงในการจ่ายดอกเบี้ยด้วยหรือเปล่าคะ
โอ้ เป็นการมองที่เฉียบคมมากครับ นั่นคืออีกหนึ่งแรงจูงใจสำคัญที่หลายคนมองข้ามไปเลย และในขณะที่การเมืองภายนอกกำลังกดดันหนักขณะนี้ ภายในเฟดเองก็ไม่ได้สามัคคีกันนะครับ ในการประชุมวันที่ สิบ ธันวาคมที่จะถึงนี้ มีข้อมูลออกมาว่า ความเห็นของกรรมการเฟดแต่ละคน เกี่ยวกับจุดสิ้นสุดของอัตราดอกเบี้ย หรือ terminal rate มันถ่างออกจากกันกว้างที่สุดในรอบกว่าทศวรรษเลยครับ คือตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง เลยทีเดียว
เสียงแตกกันขนาดนี้ แล้วตลาดคาดหวังอะไรจากการประชุมครั้งนี้ล่ะคะ
ตลาดคาดว่าจะมีการลดดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ครับ แต่นักกลยุทธ์จาก Nat Alliance เตือนว่ามันอาจจะเป็นการลดดอกเบี้ย แบบที่เรียกว่า hawkish cut
Hawkish Cut มันคืออะไรเหรอคะ
คือลดจริงครับ แต่จะมาพร้อมกับถ้อยแถลงที่แข็งกร้าว ส่งสัญญาณว่าอย่าเพิ่งดีใจไปนะ การต่อสู้กับเงินเฟ้อยังไม่จบง่ายๆ และปรากฏการณ์ที่อาจจะช็อกตลาดคือ เราอาจจะได้เห็นกรรมการถึง สาม คนโหวตสวนมติที่ประชุม
โห สามคนเลย
ซึ่งถ้าเกิดขึ้นจริง มันไม่ใช่แค่ความเห็นต่างแล้วนะครับ มันคือสัญญาณของความแตกแยก และความไม่แน่นอนที่สูงที่สุดในรอบหลายปีเลย
ความไม่แน่นอนเรื่องต้นทุนของเงินทุนที่สูงขนาดนี้ มันดันเกิดขึ้นพร้อมๆ กับช่วงเวลาที่อุตสาหกรรมหนึ่งกำลังเผาเงินแข่งกันอย่างบ้าคลั่งที่สุดในประวัติศาสตร์ นั่นก็คือสงคราม เอ ไอ
ใช่ครับ และมันเชื่อมโยงกันโดยตรงเลยเพราะสงคราม เอ ไอ คือสงครามที่ต้องใช้เงินทุนมหาศาล ล่าสุดทางฝั่งผู้พัฒนาโมเดลอย่าง OpenAI สถานการณ์ตึงเครียดมาก ถึงขั้นที่แซมออลมันต้องประกาศภาวะฉุกเฉินหรือ Code Red สั่งระดมพนักงานทั้งหมดให้หยุดโปรเจกต์อื่นชั่วคราว ไม่ว่าจะเป็น เอ ไอ Agents หรือระบบโฆษณา แล้วมาทุ่มให้กับการปรับปรุง ChatGPT อย่างเร่งด่วนที่สุด
แปลว่าที่ผ่านมา OpenAI ประเมินคู่แข่งอย่าง Google ต่ำเกินไปหรอคะ เพราะภาพจำของตลาดคือ Google ตามหลังอยู่หนึ่งก้าวมาตลอด
น่าจะเป็นอย่างนั้นครับ เพราะการประกาศ Code Red ครั้งนี้มีชนวนเหตุมาจากการที่ Google ปล่อยโมเดล Gemini สาม ออกมา ซึ่งได้รับคำชมอย่างล้นหลามโดยเฉพาะความสามารถด้านการให้เหตุผลหรือ reasoning และการเขียนโค้ดที่ดูจะเหนือกว่า ChatGPT ในปัจจุบันทำให้ OpenAI อยู่เฉยไม่ได้แล้ว ต้องรีบเร่งพัฒนาโมเดลลับรหัส Garlic ออกมาสู้ พร้อมกับเตรียมเปิดตัวเว็บเบราว์เซอร์ของตัวเองเพื่อชนกับ Google โดยตรงเลย นี่คือการเปิดศึกทุกแนวรบครับ
ฮาร์ดแวร์ด้วย ซึ่ง Amazon ก็กระโดดลงมาเล่นเต็มตัวเลย
โอ้โห Amazon Web Services หรือ เอ ดับเบิลยู เอส นี่ ใช้กลยุทธ์เดินเกมเร็วมากครับ เปิดตัวชิป เอ ไอ ตัวใหม่ Trainium สาม ออกมาทันที โดยชูจุดเด่นที่ชัดเจนมากคือ ราคาถูกกว่าชิปของ Nvidia ชูเรื่องราคาเลย ใช่ครับ แล้วก็เคลมว่ามีประสิทธิภาพดีกว่าในการรันโมเดลบางประเภทด้วย นี่คือการพยายามใช้ความได้เปรียบด้านราคา เพื่อเจาะตลาดที่ Nvidia ครองอยู่
แต่ดูเหมือนว่าแม้แต่ยักษ์ใหญ่อย่าง Amazon ที่มีเงินทุนมหาศาล ก็ยังเจาะคูเมืองของ Nvidia ได้ไม่สำเร็จง่ายๆ ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ เพราะคูเมืองของ Nvidia ไม่ใช่แค่ตัวฮาร์ดแวร์ แต่เป็นเอ่อแผลใหญ่ของ Amazon นั่นก็คือระบบนิเวศของซอฟต์แวร์ หรือ Software Libraries ที่ Nvidia สร้างมานานหลายปี
อ๋อ
มันแข็งแกร่งและใช้งานง่ายกว่ามากครับ มีตัวอย่างชัดๆ จากบริษัท Bedrock Robotics ที่แม้จะใช้เซิร์ฟเวอร์ของ Amazon นะครับ แต่สมองกลที่ใช้สั่งงานหุ่นยนต์ขุดดิน ยังต้องพึ่งพาชิป Nvidia เพราะมันเสถียรและพัฒนาต่อยอดได้ง่ายกว่า แต่ Amazon ก็พยายามแก้เกมนะ ด้วยการดึงพันธมิตรอย่าง Anthropic ผู้สร้างโมเดล Claude มาช่วยสร้าง Ecosystem โดยตั้งเป้าส่งมอบชิป Trainium ให้ถึง หนึ่ง ล้านตัวภายในสิ้นปีนี้
ท่ามกลางสงครามเผาเงินของผู้เล่นรายใหญ่ ก็มีผู้ชนะที่น่าสนใจโผล่ขึ้นมาแบบเงียบๆ นั่นคือ CrowdStrike บริษัทด้านความปลอดภัยไซเบอร์
กรณีของ CrowdStrike น่าสนใจมากครับ เพราะพวกเขาได้ประโยชน์จากสงคราม เอ ไอ แบบเต็มๆ โดยไม่ต้องลงไปเผาเงินแข่งกับใคร เมื่อแฮกเกอร์ใช้ เอ ไอ ในการโจมตีได้เก่งและซับซ้อนขึ้น องค์กรต่างๆ ก็ต้องการโล่ที่ขับเคลื่อนด้วย เอ ไอ เพื่อป้องกันตัวเอง
ก็ต้องหาทางป้องกันที่เก่งขึ้นตาม
ใช่ครับ ซึ่งแพลตฟอร์ม Falcon ของ CrowdStrike ก็ตอบโจทย์ตรงนี้พอดี ทำให้บริษัทปรับเพิ่มเป้าหมายกำไรขึ้นได้สบายๆ มันพิสูจน์ให้เห็นเลยว่าในยุค เอ ไอ ไม่ได้มีแค่คนสร้างอาวุธที่ร่ำรวย แต่คนสร้างโล่ก็ร่ำรวยไม่แพ้กันครับ
แต่การเผาเงินมหาศาลที่เราคุยกันมาทั้งหมดนี้ มันต้องมีที่มาที่ไป และดูเหมือนว่าตอนนี้ตลาดสินเชื่อเริ่มส่งสัญญาณเตือนเป็นครั้งแรกแล้วว่า อาจจะมีการใช้จ่ายเกินตัวเกิดขึ้น โดยเฉพาะจากกรณีของ Oracle
ใช่ครับ นี่อาจจะเป็นเสียงนกคีรีบูนในเหมืองถ่านหินของฟองสบู่ เอ ไอ เลยก็ว่าได้ ล่าสุดราคาของ Credit Default Swaps หรือ CDS ของบริษัท Oracle พุ่งขึ้นไปแตะระดับสูงสุดในรอบ สิบห้า ปี
สิบห้า ปีเลยเหรอคะ
ครับ คือนับตั้งแต่วิกฤตแฮมเบอร์เกอร์ปี สองพันเก้า เลยทีเดียว
อธิบาย CDS ให้เข้าใจง่ายๆ อีกทีได้ไหมคะว่ามันคืออะไรกันแน่
นึกภาพว่า CDS คือเบี้ยประกันความเสี่ยงครับ
อ๋อ เหมือนเบี้ยประกัน
ใช่ครับ ถ้าเราให้ใครยืมเงิน เราก็ไปซื้อประกันตัวนี้ไว้ ถ้าลูกหนี้ของเราเบี้ยวหนี้ บริษัทประกันก็จะจ่ายเงินคืนให้เรา ดังนั้น ถ้าราคาเบี้ยประกัน หรือค่า CDS ของบริษัทไหนแพงขึ้นพรวดพราด ก็แปลว่า ตลาดกำลังมองว่า บริษัทนั้นมีความเสี่ยงที่จะผิดนัดชำระหนี้สูงขึ้นมากนั่นเองครับ
แล้วทำไมตลาดถึงกังวลกับ Oracle ขนาดนั้นล่ะคะ ทั้งๆที่เป็นบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่
เพราะ Oracle ไปก่อหนี้มามหาศาลครับ รวมแล้วกว่า หนึ่งจุดศูนย์ห้า แสนล้านดอลลาร์
โห
เพื่อเอาเงินทั้งหมดนี้ไปทุ่มลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานสำหรับ เอ ไอ ตลาดเลยเริ่มตั้งคำถามแล้วว่า เงินที่ทุ่มลงไปมหาศาลขนาดนี้ จะสามารถสร้างผลกำไรกลับคืนมาได้ทันจ่ายดอกเบี้ยหรือไม่ นี่คือครั้งแรกเลยนะครับ ที่เราเห็นตลาดสินเชื่อแสดงความกังวลต่อการลงทุนใน เอ ไอ อย่างชัดเจน และมันคือสัญญาณแรกของความกลัวว่าจะเกิดภาวะฟองสบู่ เอ ไอ แตกซ้ำรอยยุค ดอทคอม
ภาพทั้งหมดในสหรัฐที่เราคุยกันมานี่ มันดูเปราะบางและเต็มไปด้วยความเสี่ยงจริง ๆ นะคะ แต่ถ้าเราซูมออกมาดูภาพใหญ่ของโลก ตอนนี้ก็จะเห็นแรงกดดันที่คล้าย ๆ กันในจุดอื่นด้วย แต่ก็มีบางที่ที่เหมือนจะเล่นเกมที่แตกต่างออกไปเลย
ใช่ครับ โดยเฉพาะถ้าเรามองไปที่ยุโรป สถานการณ์ดูจะนิ่งกว่ามาก ตัวเลขล่าสุดคืออัตราเงินเฟ้อในยูโรโซน ขยับขึ้นเล็กน้อยมาอยู่ที่ สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ซึ่งใกล้เคียงเป้าหมาย สองเปอร์เซ็นต์ของธนาคารกลางยุโรป หรือ อี ซี บี มากแล้ว
แปลว่าในขณะที่เฟดของสหรัฐกำลังถูกการเมืองกดดันหนักให้ลดดอกเบี้ยแรงๆ ทางฝั่งยุโรปกลับดูเหมือนจะพอใจกับการจอดแช่ดอกเบี้ยไปยาวๆ เลยใช่ไหมคะ ความแตกต่างของนโยบายการเงินขนาดนี้จะส่งผลกระทบอะไรบ้างคะ
จะส่งผลกระทบโดยตรงต่อค่าเงินเลยครับ ถ้าเฟดลดดอกเบี้ยแรงจริง ในขณะที่ อี ซี บี คงดอกเบี้ยไว้ที่ สองเปอร์เซ็นต์ไปจนถึงปี สองพันยี่สิบหก ตามที่ตลาดคาดการณ์ มันจะสร้างภาวะ policy divergence ที่ชัดเจนมาก ซึ่งน่าจะทำให้ค่าเงินดอลลาร์อ่อนค่าลงเมื่อเทียบกับยูโรอย่างมีนัยสำคัญในปีหน้า ส่วนอีกจุดหนึ่งของโลกที่ยังเป็นตัวแปรสำคัญคือความขัดแย้งรัสเซียยูเครน ก็มีรายงานข่าวที่น่าสนใจว่ามีตัวแทนจากสหรัฐ ซึ่งรวมถึงจาเรดคุชเนอร์ ได้ไปเจรจาลับกับวลาดิเมียร์ปูตินที่มอสโกเพื่อหาทางยุติสงคราม ซึ่งหากมีความคืบหน้าก็จะเป็นอีกปัจจัยที่เปลี่ยนภาพรวมเศรษฐกิจโลกได้เช่นกันครับ
หลังจากที่เราเจาะลึกกันมาทั้งหมด ดิฉันว่าเราเห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นมากเลยนะคะ จากตอนแรกที่เห็นแค่ตลาดหุ้นสีเขียว ตอนนี้เราเห็นแล้วว่ามันเป็นตลาดที่ถูกพยุงไว้โดยยักษ์ใหญ่ไม่กี่ราย ในขณะที่เบื้องหลังนั้น มีการต่อสู้ทางการเมืองที่ดุเดือด เพื่อควบคุมต้นทุนของเงินทุน และในขณะเดียวกันก็มีสงคราม เอ ไอ ที่กำลังเผาผลาญเงินทุนนั้น ด้วยอัตราที่น่ากังวล จนเริ่มมีสัญญาณเตือนภัยดังขึ้นมาแล้ว
ถูกต้องครับ ทุกอย่างมันหมุนรอบคำว่าเงินทุนจริง ๆ การเติบโตของ Mega Caps ก็เพราะพวกเขามีเงินทุนมหาศาล สงคราม เอ ไอ ก็คือการแข่งขันกันเผาเงินทุน ซึ่งกรณีของ Oracle คือสัญญาณแรกที่ตลาดเริ่มถามดัง ๆ แล้วว่า เงินที่เผาไปจะคุ้มค่าไหม และทั้งหมดนี้กำลังจะถูกตัดสินด้วยเกมการเมืองผ่านตำแหน่งประธานเฟดคนใหม่ นี่คือภาพที่ซับซ้อนและน่ากังวลกว่าการมองแค่ตัวเลขดัชนีหุ้นรายวันมากครับ
วันนี้เราก็ได้ปะติดปะต่อเรื่องราวกันอย่างเข้มข้นเลยทีเดียวค่ะ แต่ก่อนจะจากกันไป ดิฉันอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามที่ผุดขึ้นมาในหัวระหว่างที่เราคุยกัน
น่าสนใจครับ ว่ามาเลยครับ
ในสมรภูมิ เอ ไอ ที่ขับเคลื่อนด้วยการแข่งขันและหนี้สินมหาศาลแบบนี้ ระหว่างบริษัทที่ทุ่มเงินสร้าง เอ ไอ บริษัทความปลอดภัยที่สร้างโล่ป้องกันภัยจาก เอ ไอ หรือสถาบันการเงินที่กำลังถือครองหนี้สินเหล่านั้นอยู่ สุดท้ายแล้ว ใครกันแน่ที่เป็นผู้ประเมินและแบกรับความเสี่ยงที่แท้จริงของเทคโนโลยีนี้เอาไว้คะ
เสี่ยงที่แท้จริงในยุคใหม่นี้ มันไม่ได้อยู่ที่ตัวเทคโนโลยีเพียงอย่างเดียวอีกต่อไป แต่อาจจะอยู่ที่โครงสร้างทางการเงินที่ค้ำจุนมันอยู่ และอยู่ที่ว่าใครคือคนที่ต้องจ่ายบิลเมื่อฟองสบู่นี้อาจจะแตกออก ซึ่งเราจะคอยติดตาม และนำมาเจาะลึกกันต่อไปอย่างแน่นอนครับ